เชียงใหม่ สถานที่เที่ยวที่น่าไปที่สูดด วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่แต่ไม่ได้มากราบไหว้ก็เหมือนมาไม่ถึงพร้อมกับเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมแบบล้านนาจากการสร้างเจดีย์ทรงเชียงแสนและชื่นชมความงามของจังหวัดเชียงใหม่ ดอยอินทนนท์หนึ่งในที่เที่ยวเชียงใหม่ยอดฮิตที่นอกจากจะได้ทั้งความหนาวและความหวาดเสียวแล้วที่นี่ยังมีพืชไม้ยืนต้นไม้ดอกแม่น้ำและน้ำตกให้นักท่องเที่ยวได้ยลโฉมความงาม ถ้ำเชียงดาวสถานที่ท่องเที่ยวเชียงใหม่ทางธรรมชาติเต็มไปด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และบริเวณปากถ้ำจะเป็นที่ตั้งของวัดเชียงดาวอันเป็นที่ประดิษฐาน ของพระพุทธรูปทันใจอีกด้วย น้ำตกหมอกฟ้าตลอดเวลาที่น้ำตกลงมาจากหน้าผานั้น ก็จะเกิดเป็นละอองน้ำสีขาวกระเซ็นออกมาราวกับกลุ่มหมอกสีขาวนั่นเองเสร็จแล้วก็ขึ้นเหนือกันต่อ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง จุดชมทะเลหมอกที่สามารถมาชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก มีบริการร้านอาหารสวัสดิการ และสามารถกางเต็นท์นอนได้ ม่อนแจ่ม จุดชมวิวและที่พักผ่อนเชียงใหม่ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่สลับซับซ้อนกันไปมาเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวเชียงใหม่ยอดฮิต I Love Flower Farm อีกหนึ่งสวนดอกไม้ที่เที่ยวเชียงใหม่ยอดนิยมที่กลุ่มดาราพากันไปถ่ายรูปอวดลงไอจีเยอะมากๆ มีทั้งดอกคัตเตอร์สีขาวดูละมุน ดอกลาเวนเดอร์สีม่วงสดใสและดอกมาการเร็ตสุดน่ารัก ห้วยตึงเฒ่า ที่เที่ยวเชียงใหม่แห่งนี้นอกจากจะเป็นจุดถ่ายรูปเจ๋งๆ แล้วยังเปิดให้ชมวิถีชีวิตการทำไร่ทำนาของชาวบ้านอำเภอแม่ริมอีกด้วยชมวิวถ่ายรูปเล่นเครื่องเล่น adventure กันไปแล้ว โป่งแยง Jungle Coaster และ zipline ที่เที่ยวเชียงใหม่สุด adventure อยู่ห่างจากม่อนอิงดาวเพียง 9 นาทีที่นี่มีเครื่องเล่นมากมายให้นักท่องเที่ยวได้วัดใจทดสอบความกล้ากันไม่ว่าจะเป็น Jungle Coaster อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ปุย เขตติดต่อระหว่างดอยสุเทพและดอยปุยตั้งอยู่บนเทือกเขาผีปันน้ำตอนบนห่างจากสวนพฤกษศาสตร์เพียง 10 นาทีเดินเท้าขึ้นดอยอีกหน่อย ก็จะได้พบกับทิวเขาสุดตระการตาที่ถูกโอบล้อมด้วยหมอกและธรรมชาติที่แสนอุดมสมบูรณ์เป็นสถานที่พักผ่อนเชียงใหม่ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง